กิจกรรมในวันนี้คือสินไซศิลป์สุขนะคะ แสดงผลงานนิทรรศการศิลปะที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ของเยาวชนออทิสติก และคนพิการนะคะที่มีโอกาสทำกิจกรรมด้วยกันมาประมาณ 2 ปีนะคะ ลักษณะกิจกรรมภาพที่เกิดขึ้นจะเกิดจากการเรียนรู้วรรณกรรมสินไซค่ะ เยาวชนและคนพิการมีโอกาสไปชม งานวรรณกรรมสินไซที่ศิลป์ผนังบทวัดชัยศรีและผ่านกระบวนการเรียนรู้หลายอย่าง แล้วก็ออกมาเป็นภาพและไปเป็นการแสดง ก็เป็นผลงานอย่างที่ท่านจะได้เห็นในงานนี้ ซึ่งน่าสนใจมาก เราอาจจะไม่ได้มองเรื่องความงามเชิงศิลปะ แต่เป็นความงดงามของพลังงานข้างในที่น้องๆถ่ายทอดออกมา ก็ชวนทุกท่านนะคะมารับชม เชื่อมั่นว่ามาแล้วจะต้องได้อะไรกลับไป คุ้มค่ากับ คุ้มค่าในใจอะค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสเปิดพื้นที่เราทำงานที่นี้เพื่ออยากให้เราเห็นกันและกันมากขึ้น ให้คนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยมีโอกาสสัมผัสคนที่เรียกว่าคนพิเศษ เอ๊ะเขาพิเศษยังไง แล้วเราจะอยู่ร่วมกับเขายังไง เราเป็นสังคมที่ต้องการความเท่าเทียมกัน ต้องการความเสมอภาคอยากอยู่ร่วมกัน ช่องทางนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้วิธีที่อยู่ร่วมกันมากขึ้น ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ กิจกรรมมีถึงวันที่ 30 พฤษภาคมที่ตลาดต้นตาลขอนแก่นค่ะ